สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชครับ อยู่กับผมนิกทรงโจรครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับผม คอนเทนต์นะ <laughs> ซื้อปลาเข้ามาทำอีกแล้วครับผมมีพัสดุมาส่งยามเย็นครับ มาพร้อมกัน2กล่องเลยวันนี้นะ ไม่รู้ว่าเจ้าไหนบ้างช่วงนี้ผมซื้อเข้ามาเยอะมากครับ เพราะว่าบ่อมันว่างเยอะครับ ก็เลยซื้อเข้ามาทำวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะทีละกล่องนะ มาดูสมาชิกนะครับ สมาชิกใหม่ของสยามฟาร์มฟิชว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม ทีละกล่องเอากล่องนี้ก่อนดีกว่า จาก ใครไม่รู้คนนี้จำไม่ได้ ไม่รู้ว่าใช่สหายภาพหรือเปล่านะ ธนาทิพย์ แกะครับผม ช่วงนี้ซื้อเข้ามาทำเยอะมากครับ ดูกันว่าอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวหรือเปล่า บางคนก็ให้บางคนก็ซื้อมานะบางคนก็ให้มา ตามนั้น ลุ้นครับผม โอ้โห มา2คู่เลยวะนะมา4ตัว อันนี้จากใครวะโอ้นี่จากสหายผมเองครับผมภาพคิโมจิ <laughs> ภาพคิโมจิครับ ก็เป็นเฮลเหลือง เป็นเฮลเหลืองนะ รอดทุกตัวเปล่าวะ Hellboy Yellow ภาพบอกว่าปลาคอกนี้ลอกดีมากเลยผมแปะเฟซภาพไว้ให้สหายผมเคยเริ่มจากการเป็นลูกค้านี่แหละนะจนวันหนึ่งก็ได้มาเป็นสหายนะครับเพื่อนร่วมรบสู้กันในวงการปลา <laughs> ว่าไปโอ้ยแต่แม่งเหลืองดีจริงว่ะ นะ เฮลภาพเหลืองจริง นะใครชอบก็ลอง ติดต่อดูได้นะผมแปะเฟซไว้ให้เนี่ยผมให้เครดิตนี่มันให้ผมมาฟรีนะ ว่ามันให้มันในฐานะสหายมันบอกว่าปลาชุดนี้ลอกดีมากเลยอยากให้มาลองทำ ไม่ใช่อะไรหรอกคราวหลังเราขายไม่ได้แล้วเรามีคราวหลังเราก็ต้องให้มันนะทีเนี้ย <laughs> ใช่ไหมเพื่อน แล้วก็รอมันติผมโอ้ยเหลืองดีว่ะขอแกะภาพไม่พักน้ำนะนี้เดี๋ยวแกะใส่เลยถ้าตายไม่ต้องเคม <laughs> โอ้หมาหอนอะไรตอนนี้ นะครับ โอ้เหลืองจริงของภาพเหลืองจริง สี่คู่ผมแกะหมดเลย เอ้ยสี่คู่พูดผิดสี่ตัว ดูกันกล่องแรกของสหายนะภาพคิโมจิโอ้ไข่แน่นๆน่ะ ยังเหลือเยอะเปล่าว่าภาพคนทักไปเต็มแน่เลยเห็นคลิปนี้สวยจัดนี่ดูเอา นะ โอ้ชอบสไตล์นี้ว่ะ ให้ติดเหลืองๆฟ้าๆเนี่ยชอบมาก นี่ โอ้ยภาพสวยถูกใจเลย อันนี้ของฟรีจากภาพนะแต่ถ้าไปซื้อผมก็ราคาไม่น่าต่ำจากคู่ละ500นะดูจากสีปลา <laughs> ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ Hell Yellow นะครับนี่ให้ภาพให้มาโอ้โหหางสวยจัดภาพตัวนี้ หางดีมากเลย เหลืองๆนะนี่ปลามาถึงเทเลยครับไม่ได้พัก อ๋อนี่มันจับมาเป็นคู่ให้แล้วตัวนี้จะเหลืองล้นๆ คู่กับตัวนู้นนะส่วนตัวนี้เป็นเหลืองติดฟ้านี่ผู้เมียคู่กันเหลืองติดฟ้าคู่นี้ แจ๋วได้มา2คู่เลยตอนแรกนึกว่าให้มาคู่เดียวนี่ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากอันนี้นะแต่เดี๋ยวจะใช้โหลนี้เพื่อแกะปลาต่อไปเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเพื่อเอาพวกนี้ไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวแกะกล่องต่อไปครับผมไปครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวมาต่อกล่องที่2ครับหลังจากผมตัดชุดเมื่อกี้เข้าไปเก็บแล้วนะเป็น Hell Yellow นะครับ2คู่ที่ภาพให้มาอันนี้น่าจะเป็นปลาซื้อนี่เห็นโลโก้ละ โลโก้มา โดนอันนี้แอลกอฮอล์ผมฉีดไปก็จางๆหน่อยแต่เห็นแล้วหูอย่างใหญ่อันนี้เป็นหูช้างแน่นอนครับผมหูช้างที่ราคาคู่หนึ่ง400-500เดี๋ยวจะอธิบายฟังทำไมแพงจังวะนะ <laughs> คู่ละ400-500นะหูช้างเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหูช้างแม่งตัวละไม่กี่สิบบาทหรือว่าตัวหลักแค่หลักร้อยตามตลาดนัดทั่วไปทำไมพี่ไปซื้อแม่งแพงจังวะนะพี่มาซื้อของผมดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่ะก่อนแกะกล่องนี่ลืมเลยเป็นไงเท่ปะเท่ปะเสื้อสวยปะ <laughs> ใครมีปลาตัวรักตัวโปรดนะอยากจะอยู่บนเสื้อตัวเองก็อันนี้พี่เขาทำมาให้นะพี่เป็นเพื่อนในเฟซนะครับเขาทำส่งมาให้นะ ก็เราเอามารีวิวต่อสวยนะนี่ดูหลังเป็นไงนี่เบ่งกล้ามด้วยเป็นไง <laughs> อย่างสวยนะครับก็ใครอยากเอาปลาตัวรักตัวเองนะครับมีเสื้อของตัวเองก็ผมแปะเฟซไว้ให้พี่อาคังนี่โปรโมทให้พี่เขาด้วยนะครับขอบคุณมากนี่พี่เขาให้ผมมาฟรีเหมือนกันนะ เลยมาโปรโมทให้เขาหน่อยนี่สวยนะครับ ราคาถูกๆนี่เสื้อติดต่อได้ครับเดี๋ยวผมแปะเฟซไว้ให้นี่พี่อาคังนะครับก็อาจจะเคยเห็นกันอยู่แกอยู่ในไลฟ์ประมูลเลยนะแกก็มาประมูลปลาเหมือนกัน <laughs> ประมูลปลาเนี่ยเสียเงินให้ผมแล้วก็เสียเสื้อให้ผมด้วยเป็นไง สวยนะให้ดูหลังอีกทีนึง นี่เลือกได้นะครับคือเราเลือกได้เราจะเอาแบบแปะไว้ตรงไหนลายยังไงเงี้ยงานดีมาก มาเป็นชุดดำเลยเนี่ย <laughs> เอานี้ กล่องที่2ลุยครับ โอ้โหอันนี้ เทปมาแน่นหนามากครับผมพันรอบกล่อง เรื่องการแพ็คเราไม่ต้องวิจารณ์ของใครนะเพราะว่าผมคิดว่าผมแพ็คปลานี่ได้ทุเรศสุดละ <laughs> หมากัดหมาหอนมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เอาละเอาละเอาละ ระหว่างนี้ฟังเสียงหมากัดไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่หมาก่อนครับผม อ่ะโอเคครับมาต่อหลังจากไปทะเลาะกับหมามาสักพักใหญ่ <laughs> มาแน่อันนี้พี่เขาแพ็คมาดีมากนะครับ5ตัวนะก็คือผมซื้อ2คู่แต่พี่เขาแถมมา1น่าจะอันนี้นะมั้งไม่มีอะไรเขียนนี่น่าจะแถมเอาเขาก็ไม่ได้เขียนมาหลายกล่องนี่หว่า อ๋อไม่ได้เขียนมา3นะครับอ๋อนี่2ตัวนี้เป็นเมียฮาร์ฟมาดูกันหูช้าง แกะทีละตัวเลยรอดหรือเปล่าวะโอ้โหแพ็คโคตรดีแพ็คมาซะผมอายเลย อันนี้ยังไม่ได้บอกเขาว่าจะทำคลิปนะก็เลยไม่ได้ขออนุญาตเขามาว่าจะให้เครดิตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้แปะเฟซไว้ให้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตเขาไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเขาจะด่าเอาแต่ซื้อมาในคู่ราคาคู่ละ550 บาทหูช้างอะไรวะคู่ละ550 บาทพี่เคยซื้อแต่ตัวละ100นะตามตลาดเจเจอะไรอย่างงี้ตามร้านปลากัดอะไรอย่างงี้ตัวละ100ผมเคยซื้อแค่นั้น <laughs> ต้องบอกก่อนว่า มันคนละฟอร์มกันครับผมนะที่ผมซื้อมานี่เป็นปลาที่แบบ เขาพัฒนามาเพื่อการประกวดนะแต่ที่ซื้อมาก็ไม่ได้เกรดประกวดโดยตรงหรอกแต่เขาทำทรงมาดีนะครับแข็งแรงสวยขอบตัดสวยอะไรอย่างเงี้ยตัวแรกนี่เป็นอะไรอ่ะเป็น half นะมาใน ยาเหลืองนะครับใส่ยาเหลืองมาแล้วนี่ แต่ปลาพี่เขายังเล็กมากนะแต่ผมเล่าหรือมาเขาก็บอกอยู่เขายังไม่อยากขายแต่ผมเล่าหรือเอามาเองแหละ <laughs> คู่ละ550นี่เป็น half lavender สียังไม่มาเพราะว่า มันเดินทางมาแล้วมันจะทิ้งสีนะครับปลากัด พวกนี้ เป็น half lavender ปลาเขาเพิ่งจะ3 เดือนเอง นี่ อันนั้นตัวผู้ เอาเราให้ดูของ half ก่อนละกันนี่เมีย half เมีย half ที่เขา บอกเมีย half นี่ไซส์เท่าลูกปลาเลย เราก็ยังยืนยันที่จะเอามา <laughs> ก็คือ half พวกนี้เป็น half ที่มีลักษณะทรงดีหูสวยนะครับแล้วก็เป็นสีเนี่ยตัดขอบอะไรสวยหมดคือมันไม่ใช่ปลาจำนวนต้องบอกงี้มันไม่ใช่ปลาจำนวนคือมันเป็นปลาที่มันต้องขายราคานี้ครับคู่ละ400-500ไม่ใช่ปลาตัวละ100นะครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนจะมองเป็นหรือไม่เป็นอีกเนาะ ถ้ามองเป็นก็จะเข้าใจนะทำไมผมถึงซื้อแพงนะครับผมว่าอยากซื้อถูกแต่ถ้ามันมีขายถูกผมก็ซื้อถูกผมไม่อยากบ้าซื้อปลาแพงเดียวหรอกแต่เนี่ยผมหาได้แค่นี้จริงๆเชื่อไหมผม search หาหูช้างเนี่ยผมใช้เวลาหามาเป็นเดือนนะผมเจอแค่2เจ้าแล้วก็สั่งซื้อมาทั้ง2เจ้าเลยแล้ว2เจ้านี้ก็เป็นปลาที่แบบมีสายเลือดเกี่ยวข้องกันด้วยนะก็ถือว่าดีอยู่นะครับ เวลาถ่างเวลาอะไรอย่างนี้ก็จะได้ง่ายหน่อยมีปลา มีสายเลือดเกี่ยวข้องกันนะเผื่อบางทีเรา breed ไปแล้วเรายังไม่ค่อยเก่ง ในสายพันธุ์นั้นนี้เราก็ จะได้ ปรับแต่งง่ายโครงสร้างมันนะได้ปลาที่มีสายเลือดเกี่ยวดองกันหน่อย นี่ก็มาก็เล็กนะครับเล็กนั่นแหละมาประมาณนิ้วหนึ่งเท่าเมียสโนผมมันนะไซส์ประมาณหนึ่งนิ้วประมาณเนี้ย ผมก็บอกแล้วเอามาขุนเองนะอันนี้ น้ำเริ่มเหลืองแล้วทีนี้ สายน้ำเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้จะเป็นในส่วนของ half นะครับในส่วนของ half ก็เป็นหูช้างสีลาเวนเดอร์นะครับ ทั้งหางสั้นและหางยาวนี่บอกไปเลย น้ำเหลืองหมดแล้ว ได้มาคู่ละ550นี่ให้ดูราคาก่อนเลย เวลาขายจะได้ไม่ต้องสงสัยไม่ขายแพง <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกเขาด้วยว่าจะมาถ่ายเลยไม่ได้แปะเฟซให้นะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามผมก็ได้เดี๋ยวผมจะชี้เป้าไปให้ว่าซื้อจากไหนเนาะ อันนี้จะเล็กมากอันนี้เล็กมากๆ <laughs> อันนี้เขาแถมมาให้นะอันนี้เขาแถมมาให้ตัวเล็กมากว่าปะพี่เขาบอกปลาตัวเล็กจริง อะไรอะลูกลุงพูดออกไม้แล้วนน หูช้างสองคู่ สองคู่พันนะ550เขาคิดไปพันรวมส่ง หางสั้นและหางยาว แถมหนึ่งตัวนะครับ นี่น่าจะเป็นฮาร์ปหางสั้นนะ HMPK อ่ะ <laughs> คนถ่ายก็หิ้วลูกไปด้วยครับผม ถ่ายไปด้วยหิ้วลูกไปด้วย นี่เป็นตัวเมียนี่จะเป็นหางสั้น อะไรโอ้ยพูดแทนแล้วนะ <laughs> พูดแทนแล้วนะผมไม่ต้องพูดแล้วเนี่ย อ่ะ นี่เป็นตัวผู้เมื่อกี้ตัวเมียลงไปแล้ว ถ้าใส่ยาเหลืองไปหมดนี่พอดีไม่ต้องเห็นสีปลาเหลืองหมด โอ้โห <laughs> ไหลลงนอกอ่ะนี่เป็นตัวผู้นะหูใหญ่นะปลาเขาหูใหญ่ตั้งแต่อายุน้อยๆเลย ไล่ผมก่อนเนี่ยคือจะม่วงม่วงสวยมากแล้วก็ตัดขอบขาวแล้วที่สำคัญ body ครับที่ซื้อมานี่เพราะว่าปลา body ทรงดีมากคือหาหลายบ้านแล้วมันไม่ได้อย่างนี้นะครับ ทรงโค้งสวยนะครับอันนี้ให้เขาคัดมาให้แล้วก็หูใหญ่เท่ากันนะตัวนี้จะเป็นหางสั้นปลาอายุเท่ากันนะผมทั้งหางสั้นหางยาวโน่นตัวนู้นจะเป็นลาเวนเดอร์หางยาวไหม body สวยมากหางดีดเด้งดีนะครับ ตัว อันนี้เป็นตัวผู้ สีมันยังไม่ค่อยเข้มชัดนะครับตอนนี้ ต้องรอพักเขาก่อนเนาะเดี๋ยวผมว่ามาลงถังขุนอันนี้บอกเขาว่ามาขุนเองนะ ได้มาคู่ละ550นะคนอื่นซื้อตัวละ100ก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าผมโง่หรือว่าอะไร <laughs> เรามองปลาไม่เหมือนกันนี่เคยอยู่มีคลิปแนวนี้แหละซื้อปลานะผมซื้อแพงแล้วหาว่าผมโง่อีก ตายแล้วดูปลาไม่เป็นหาผมโง่อีก เคยอยู่เคยเห็นคอมเมนต์แนวเนี้ย พอเราเห็นปุ๊บเราก็ปวดจิตเหมือนกันนะคอมเมนต์แนวนี้ 550 2คู่ 1,000 นะ มาเพิ่มเรื่อยๆนี่เฮลเหลือง นี่ก็จะเป็น <laughs> ที่ให้ดูนี่คือสายที่จะเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเวลาขายจะได้ไม่ต้องงงว่าเอามาทำตอนไหนดิผมทำให้ทุกคลิปจะเข้ามาเดี๋ยวมีมุกทองอีกคู่หนึ่งนะมุกทองนู่นเอาเข้ามาแล้วก็โพสต์ขายไว้ด้วยถ้าขายออกก็ออกนะแต่ขายไม่ออกเก็บทำเอง ว่าแต่ว่า ฮับตัวหางสั้นอ่ะฮับหางสั้นอ่ะจะสีเข้มมากนะสีจะเข้มกว่าหางยาวอีกนะครับ นี่พองแล้วเอานี่เราดูสักพักดูฟอร์มมันหน่อย โอ้ลูกร้อง ลูกอยู่หน้ากล้องแล้วลูกมาโชว์เลย พูดมากจริงๆเลย นี่บางคนหาลูกเสียงดังอยู่นี่ มาอยู่กับกล้องเนี่ย <laughs> พูดแทนพ่อมันแล้ว ฮะ ฮะ เออ เออเออ เออเอาเข้าไปอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่เป็นคลิปแกะกล่องอีกแล้วของผมนะก็คือคลิปที่หาเข้ามาทำอีกนั่นแหละ ก็ชอบจริงๆชอบส่วนตัวด้วยพวก Half Moon Lavender พวกหูช้างอะไรพวกนี้นะชอบมาตั้งนานแล้วแต่ก็หาอย่างที่บอกเลยหามาสักพักแล้วปลาที่แบบฟอร์มดีๆอะไรเงี้ยก็เพิ่งจะได้นี่แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาอีกบ้านนึงเดี๋ยวจะได้แกะอีกรอบนึงนะอันนั้นรอบจะส่งของเป็นวันที่1นะครับอันนี้ส่งมาก่อนแล้วไซส์เล็กเหมือนกันครับผมปลาโอเคใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม